อันนี้เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดหวานคอปเตอร์นะครับ อบแห้ง อันนี้ในถัง ขนาดนี้ก็ประมาณ อันนี้ 3.7 พี่จาน แต่ว่าถ้าเป็น 59อ่ะ มันจะพอดีเลย แต่อันนี้ผมว่ามันรูจานมันใหญ่ไปนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหยอด
เพราะว่าเราไม่เห็นเมล็ด
เลย อันที่อาจจะลงของ เอาเลยนะพี่
เอาเลยครับ
ขนาดถังผมมีการวิธีการปรับให้มันเข้าขนาดลงจะได้ใส่แบบ
นั่นน่ะ
นะครับ ผมขออีกถุงนึง
มีด
อ๋อแป้งมีมีดแล้ว
นะครับ
กระเป๋าโดเรมอนอะ
เออ
ยังไงมันก็ต้องมาหยอดอยู่แล้ว
นี่ไปหาที่ร้านเนาะ เออว่าเอ๊ะเก่า
ที่พาไปดูแปลงของนชาติแล้วก็ของไอ้
ใช่ สร้างร้านให้ค่ะ
ซอฟต์กว่าระบบเหล็กยังไง
ครับ พอรุ่นก่อนถ้าไม่ลงก็คือแตก เพราะเป็นหัวกดงี้
ใช่ครับเป็นหัวกบ
ปาดถอยหลังไม่ได้
ครับมันถอยหลัง
ใช่
อันนี้คือเดินหน้าถอยหลังได้หมดเลยเดี๋ยวผมจะไปเทสให้ดูตอน
นี่ ครับ
ข้างบนดีกว่า
เขาลง ถ้าแตกน็อกแล้ว
ได้ไม่แตก แต่มันก็ดีกว่าลูกปืนนะครับอย่างเงี้ยเนาะ
ดีกว่าครับ
เพราะว่าลูกปืนโอกาสแตกมันเยอะ
ถ้าหมุนเนี่ยก็คือวางแล้วถ้าอย่างนี้แต่ถ้ารอบจัดก็
ครับ โอ้เราจะวิ่งขนาดนั้นเลยหรือ เราไม่วิ่งขนาดนั้นเราก็ไม่กล้าวิ่งขนาด
เดี๋ยวแป้งรอพี่เขาก่อน